สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Happy Life by Rainbow อีกแล้วค่ะ Hello everyone, welcome back to my channel Happy Life by Rainbow. Wish you have a wonderful day. สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน วันนี้รุ้งมีอะไรมา <laughs> อารมณ์แบบว่า อารมณ์แบบว่าอิจฉาเด็กนะคะ อารมณ์อิจฉาเด็กมากๆที่เด็กมีขนมกินก็เลยทำ วันนี้พาลูกสาวไปเดินที่ห้าง แล้วไปเจอขนม ลุงก็ไม่เคยคิดจะมองอะนะคะ ว่าขนมมันเยอะแยะมากมายเราก็ไม่รู้ว่านี่คือขนมอะไรบ่เคยซิมมันนะจ๊ะ อารมณ์ก็เลยอิจฉาเด็ก I feel very jealous about kids because them can have a lot of snack, a lot of gummy. It look like a beautiful package, beautiful and look very nice. Then I would like to try. I want to know feeling, uh baby them can have feeling. Then I would like to try. ไอ้แล้วก็ก็เลยซื้อมาเลยจ้ะก็เลยคิดว่าอยากลอง อันนี้เห็นเป็นไอติม สมัยตะกี้ก็กินตั้งแต่ไอติมมัน อันนั้นเนาะจ้ะกินตั้งแต่ไอติมมันแทงละสามแทงละบาท ว้าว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 ไปเจออะไรมา อันนี้เป็นของกูลิโกะ อันนี้ของปาริของอะไรของปาริเตอร์เหรอ ของปาริเต้ อันนี้ของกูลิโกะ ลุงไปเหมาขนมมาอยากลองอะค่ะ เห็นเด็กเขาทาน อยากรู้อารมณ์เด็กอะลองดูสิ อาจจะมีเสียงกุกเสียงไก่นะคะ เพราะว่าต่างจังหวัดนะเนาะ มันก็มีไก่ I have a, a lot chicken around here, then you will hear when chicken them ออกอยากออก <laughs> เฮ้ยมาเลยค่ะ มาลองอันนี้ดู มาลองอันแรก มาลองดูอันแรกกันจะเป็นยังว้าว โอ้ยเด็กน้อย พวกเธอได้กินอาหารแบบนี้หรอ ฉันไม่เคยรู้ว่าพวกเธอได้กินอาหารแบบนี้ ดูสิคะ มันเป็นแบบนี้โหยน่ากินนะ เด็กน้อย อันนี้มันเหมือนกับกันเลอะเทอะเนาะ อ๋อ มันนี่ได้ This is for protect for not dirty นี่ค่ะ เป็นไอศครีม This is ice cream มันคือแบบไอ้นั้นน่ะ อืม อร่อยมากอ่ะ ไอศครีมมีความอร่อยมากค่ะ อืม อันนี้อร่อยเลย เด็กน้อย พวกเธอได้กินอย่างนี้อีกเหรอ ในความที่ลุง บ่เคยกินขนมไหมจ๊ะ จะกินอยู่จะกินแต่เป็นข้าวเกรียบเป็นนู่นเป็นนี่พอไม่เห็นเด็กหน่อยเขากินอือหือ อือหือ อือหือ แบบนี้กินบ่อยากหยุดเลยจ้ะ อันแรกเป็นไอศครีมโคนอร่อยมากเลยค่ะรสวานิลา ของพาพาลิเต้ของเขานี่อร่อยจริงอร่อยจัง อืมฟินบ่อยากหยุด มาเลยจ้ะกินหลายกินเบิดกับเบิดอีหลีเดี๋ยวสิมาล่องต่ออีกโอ้ยห่อนนะจ๊ะห้องบ่มีห้องแอร์แล้วจ้ะจ๋า ห่อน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  ห่อนมาจ้าชิ้นต่อไปสิเอาอย่างเนาะ อันนี้มันอย่างเนาะอันนี้คืออะไรอ่ะ sweet cheese อันนี้เป็นอะไรนี่ไม่ no idea I no idea about this I don't know about snack for my from baby. Okay, let's try let's try what is it inside. อ๋ออาจจะรู้นะคะเด็กๆทุกคนที่แบบว่าเขาก็อาจจะรู้ว่ามันคืออะไรแต่ว่าสำหรับอย่างลุงลุงไม่รู้จริงๆเป็นขนมกระดาษเพื่อนๆ อืม อืมหวาน หอมสตรอเบอรี่ It's a sweet and very smell is like a strawberry. Mm. Mm. Delicious. It's very nice. When I'm when I'm young, I never try snack or everything something like this. I never ever try. And we have snack also, but it's not nice package like this. This is so nice package. I feel like so much. I love this so much. น่ากินมากเลยจ้ะ อืมอืม ไหนลอง เอ้ย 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 ฟินน่ะ ไหนลองอีกดิ ขนมกระดาษ เอ้ย เอ้ย ฟินน่ะ อารมณ์เด็กอ่ะ อิจฉาเด็กอ่ะ อือหือ เบบีพวกเธอได้กินของอร่อยกันทั้งนั้นเลยนะ นางเงือกแกะออกมาแล้ว ดูค่ะ ดูเขาอยู่ในลักษณะนี้ และเขาก็แบบ ดูก่อน อืม ละลายในปากค่ะ คุณแม่ คุณลูกมันช่างอร่อยอย่างนี้ อืม อร่อยฟินนุ่มละมุนลิ้นมากค่ะ แซ่บแหม อือหือบ่เคยลองเลยจ้ะ ไม่เคยลองขนมพวกนี้เลย อร่อยอะแซ่บไอ้ไอ้รสนี้อร่อยมากอะรสนี้อร่อยมาก ฟินมากอะนุ่มละมุนลิ้นพี่น้องแซ่บหลายแหมอันนี้ milk tablet อันนี้เป็นนมอัดเม็ดนะคะ This is milk tablet. Then I would like to try. Okay, try this one. มาเลยจ้ะ ก็จะเป็นแบบนั้นเนี่ย นมอัดเม็ด โอ้ยพี่น้อง ก็ได้ประมาณจักเม็ดได้ประมาณสิบเม็ดมั้งนี่ มาเลย อืม หอม อืม แซ่บอ่ะ อร่อยมากอ่ะ อืม อืม Delicious. This is milk tablet. Okay, the next one. Let's see the next one. I see this. I would like this packet. It's so nice. What it is? I would like to try this. It check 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 check. อ๋อ อันนี้มันมีเสียงเช็คเช็คด้วยค่ะ ไหน ดูสิ เธอคืออะไร ฉันขอดูหน้าเธอหน่อยสิคะ อ๋อ อันนี้มันเป็นอะไรข้างใน มันมี tattoo ด้วยค่ะ อันนี้มันมี tattoo อ๋อ มี tattoo โดเรมอน อันนี้เป็นรูปโดเรเอมอน โดเรมี่กับโดเรมอน เขาจะแถมอันนี้มาให้ค่ะ มันซองเล็กๆเอง อันนี้ซองละสิบบาท เอ้ยเจ็ดบาทหรือเปล่า เจ็ดบาท มาดูว่าข้างในคืออะไรกันนะคะ อ๋อ มันเป็นผงค่ะท่านผู้ชม มันเป็นผงเป็นเม็ดๆเอามาลองทายดูดิ หืม ฟัง <laughs> อ๋อ อ๋อ หวานอร่อยหอม อันนี้มันเป็นรสชาติของไอ้นั่นนะคะ เม็ดอะไรมันแตกในปากปอแปะปอแปะอือฟิน ช่างอร่อยอะไรขนาดนี้ ผ่านไปแล้วเราจะไปต่ออันใหม่กันเลยนะคะ อันนี้มันเป็นน่าจะเป็นเยลลี่หรือเปล่าหนึบหนึบมีความหนึบหนึบอันนี้สวยดูสิ It's very nice package. It looks so nice. Then okay, I would like to try next one. This is a mixed fruit. It's grape. This is a violet color. It's very nice. Okay. อืม อร่อยอ่ะ ดูสิคะ น่ารักอ่ะ ขอดูข้างใน อ๋อน่ารักอ่ะ อันนี้ this is a pineapple. อือหือแซ่บมื้อนี้บ่มีแนวกินนะจ๊ะมื้อนี้เป็นเป็นคลิปขนม อันนี้โอเคเยลลี่ แพ็กเกจสวยซองสวยลุงชอบ โอเคค่ะ และลุงก็กินมาถึงชิ้นสุดท้ายแล้ว ทีนี้ก็ได้รู้แล้วอารมณ์ของคุณเด็กๆเขาอารมณ์ไหนกันนะคะ เพราะว่า I now I know feeling the baby how when them eat uh, when them eat this snack. I feel no then I feel it's very nice and very package is so nice. Everything is very nice. I love so much. And then but it's too much sweet for me. I think I eat like I eat some It is sometimes it's okay. It if you eat every day, I think it's a lot of sugar. It's not good for your body. For baby it's okay. For old people, it, I think it's so <laughs> dangerous. A lot of sugar. โอเคค่ะวันที่นี้ลุงกับศิลาไปก่อน ลุงซิมมาแล้ว ซิมมาสุอันแล้วแซ่บเบิดสุอันแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าลุงมักที่สุดอันนี้เด้อ ลุงมักอันสาวนางเงือก อันนี้ this is my the first favorite because it feel like a so sweet and very nice. This is very nice, the first one my favorite. อันนี้แซ่บจ้ะ ที่เป็นสายไหมข้างในอะลุงมักมันหวาน เลกามื้อนี้ลุงก็ขอลาไปก่อน ต้องสวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ลุงนะคะ เลก็คลิปหน้าลุงจะหาอะไรมาฝากอีก เพื่อนๆต้องคอยติดตามนะคะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ลุงต้องลาไปก่อน Hello everyone, today I gonna go and have to say goodbye. See you with my next video today. I have to say bye bye. Thank you very much for watching my channel. Bye bye ค่ะ.